ด่น้องสุขุสุขนเนาะนี่มาแล้วมาแล้วเนาะกำลังนั่งถ่ากำลังว่าชิไปตามหาอยู่ทางใดฉันดอกเมื่อนี้ได้ยังมาคายก่หำได้มาขามต้องคายทงเทไรอะนันทงหาพันคำขอซื้อทงไะซีบก็ได้บอกโอ้ขอจีซื้อให้เจ้าเด้อเดี๋ยวนี้นันมีทั้งเอฟซีจากประเทศไทยแต่ว่าบได้เอ่อบจื่อซื่อเพิ่นเนาะขอโทษขออภัยหลายหลายเพิ่นฝากมาให้พลรหาร้อยบาท แลมาซื้ออาหารการกินให้เจ้ากินข่าวแล้วมือนี่ค่ะแล้วก็มีเจเี๊ตีอาหารปิงเบ้เผิ่นเผาไมาห้หาชิพันจะยังไปกินข่าวบอ,อใครใครขึ้นก็เก่าใช้โคมไฟค่ะใช้ได้อย,อยู่บ่โคมไฟนะสากอยู่บ้านโอ,อ้ไปคอยมีของฝากของตอนให้เจ้าให้เจ้าขอบใจพนแน่นพนพนซื้อของมาให้เจ้าเอาเงินเอาคำให้เจ้านะให้พรพนแน่ได้บอกให้พรพน ให้บวเป็นเนาะเอาให้เพื่นอยู่ดีมีแหงให้เพื่นได้บุญหล,ลายๆทีไปทำคำสู้หลังจากเห็นเพื่นเนาะเอออันนี้ก็เอาให้พรแทนโบช่วยเอาเงินเอาคำสี่ฉลาเงินคำกำแก้วเนาะสวยเหลือแถวอ่ะอ่าชื่อ,อย่างชื่อเจ้าเนะน่ะแาวยาวเนาะอยู่บ้านแถาม่วงเพื่นก็เป็นคนอ่าว่าง่ายบวสมบูรณ์เนาะเพื่นก็เป็นคน,นบวสมบูนนบรณ์บัน,บนไดที่อาศัยหากินตั้มนี่แหละพี่น้อง ตามหอยตั้มหงตั้มมันป่าตั้มดงนี่แหละเนาะอ่ะาฝังส่วนฝั่งที่ฝั่งตะไปหาอ่ากินข,ข่าวอยู่ทั้งวัดยาแก้วอดุดรเนาะเหมืนมาจากบ้านชะม่วงเมืองจำพรแขงสวรรค์น,นัเขนี่แหละลูกหลานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเห็ดได้พระกระโบยอยากเป็นเนาะในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วกะเหมืนก็ได้แต่สู้เพื่อบรรหาอไวัยเถะว่าวอา่าตัวดีใจนะ บ้าชิพาไปเบิ่งเครื่องที่เอามาฝากโตัวในของที่เอฟซีบ้าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้าครับของเพิ่นเออของเงิ่นเอาไหมครับแมนเบิร์ตนี่อันนี้ฮะอย่าพาเอาไปเฮาอยากเห็นโตกินเข่าเออเฮาเอาพัดกะเพรามาให้โตกะเพรากุ้งแล้วก็ซื้อขาหมูมาเนี่ยเฮาไปหิวเข่าอยู่ในรถเฮาเรากินก่อนที่ก่อนโตสักกล่องหนึ่งซื้อมาสองกล่องเนาะแล้วก็มีมีมีไข่เนาะแล้วก็มีเสภา ในเดิมมีนี่ก็ซื้อมาแก๊ตหนึ่งเงินเอฟซีมันซื้อหายนะพี่น้องซื้อหาย่าเปลี่ยนเสื้อใหม่เนาะว่าสิเป็นอะไรหละกอะจะขายผลกินเข่าขายเอฟซีเบิ่งอ่ะพี่น้องมอนีิกินเนาะนี่พี่น้องอาหารการกินหนึ่งมื่นที่เราได้กินของเส่ยออกในห้าหมวกค่ะเออดีใจบอกยังมีเงินอีกไดเอฟซี่นฝากมาให้นะอ่า กินเยอะๆจ้ำกินล้กินอาหารแซ่บๆจากหนึ่งมื้อนาะที่เขาคิดจุ่ยู่ทั้งเฮือนโอ้ยสิคือยังไม่เป็นก็ลืมแต่ไข่เนาะไปเอาไข่ลูกแซ่บๆใมาคนกินบรนลืมซะสวยงามแล้วบ้านนี่อ่าตัวมีหมอกแหละเออได้ใส่เสื้องามค่ขมือหนามีคนเอาหายิใช้เอาหายิจะหม่เด้อ ขอบใจคนแนยนใจวัตทุกคู่ทุกคนที่อยู่ประธานคำสู้ที่ซอยเรือเพิ่นเดอ้อขอบใจเงินนี่กระเรือสองแสนป้ายเดอ้อใบให้โตเดอ้อเพราะว่าเอฟซีก็เอาตามเพิ่นบอกเพิ่นให้ซื้อมีซื้อ,อยังให้โตอ่าพอได้กินเนาะขอโมกขอบใจเอฟซีวัตคู่ทุกคนที่ซอยเรือขอบซื้อซอยเรือพเอพิ่นเด้อพี่น้องทำเงี้ยวด้วยเนาะซื้อเนอะาะเพราะเป็นคนบ้ัญถาม่วง อพอแม่เพิ่ในใต,ใต้เบิดพี่น้องก็เลยอาศัยอยู่ตามป่าตามดงนี่แหละได้หูได้กบได้หอยก็เอามาขายให้พี่น้องชาบานปันสะขึ้นเนื้อเฮาก็มาพาอเพิ่นอยู่สะขึ้นเนื้อก็เลยมีโอกาสได้แบ่งปันนําปัจจัยให้เพิ่นพี่น้อง